เงินอยู่กันที่ Long Live the King of Thailand 2015 ครับ สดๆณบริเวณกรมทหารราบที่ 11 รักษาพระองค์ครับ ในวันอาทิตย์ที่ 29 แบบนี้ครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้เวลาล่วงเลยมาถึงช่วงเย็นครับ ผม standby อยู่ที่นี่มาตั้งแต่ช่วงบ่ายที่ผ่านมา มีการถ่ายทอดสดผ่านทางเว็บไซต์ด้วยในระบบสตรีมมิ่งนั่นเองนะครับ ที่เว็บไซต์นะครับ siamvwfestival.com นั่นเองนะครับ ตอนนี้ผมพาคุณผู้ชมมาพูดคุยกับอีกหนึ่งท่าน เป็นฉายาคุณป้าขาตะลุย คุณป้าภุชชงค์ คุณป้าใหญ่ สวัสดีครับป้าใหญ่ภุชชงค์ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ป้าใหญ่คุยกันหน่อยดีกว่า วันนี้เนี่ยมาเป็นแขกรับเชิญ ซึ่งผมได้ยินชื่อป้าใหญ่มานานพอสมควร คุณป้าเป็นอีกหนึ่งคนที่หลงไหลในโฟล์คสวาเกนย้อนกลับไปนิดนึงป้าใหญ่ ป้าใหญ่
จ้า
รถคันแรกของป้าใหญ่คืออะไรอะ
รถโฟล์คค่ะ
รถโฟล์ค
พันรุ่น1,200
รุ่น 1,200 ซีซี
ค่ะ
ย้อนไปตอนนั้นปีอะไรครับคุณป้า
ปี07ค่ะตีซื้อ507จ้ะ
2507 ปีนี้ 2558 นั่นหมายความว่า
จ้ะ
51 ปีที่แล้ว
จ้ะ
ก็ซื้อมาเลยหนึ่งคัน
ค่ะซื้อมาก็ได้ลูกคนแรกก็นั่งรถคันนี้แหละค่ะ
คือคลอดลูกคนแรก
ค่ะ
ก็หลังจากออกจากโรงพยาบาลก็เอาลูกใส่หลังรถมาเลย
15 วันก็ออกมาเลยค่ะ
15 วันขับรถคันนี้ออกมาเลย
ผ่าตัดค่ะ
โอ้โห ไม่ธรรมดา หลังจากนั้นผมได้ข่าวว่าก็ซื้อโฟล์กอีก
ค่ะ พอหลังมาอีก2 ปี3 ปีค่ะก็ซื้อมันออก1,300มา
ครับ จากเครื่อง1,200ขยับขึ้นมาเป็น1,300
1,200 ค่ะ
ยังไม่พอ
1,300 1,300นั่นมันรถตอนนั้นมันซื้อ40,000นะคะคันแล้วคันนั้นซื้อ65,000
อ่าฮะ 65,000นี่คือป้ายแดง
ไปแดง
ป้ายแดงย้อนกลับไปเมื่อประมาณ
1,300
กี่ปีแล้วคุณว่า50 โอ้โห40 กว่าปีดิ48 ปี
ประมาณนั้นค่ะ
48 ปีป้ายแดงตอนนั้นในราคา 60,000 บาท
65,000ค่ะ
65,000 ในเครื่องยนต์ 1,300 หลังจากนั้นซื้ออีก
จะ ซื้ออีกต้องมาตอนนี้นานละตอน
อ่าฮะ
ประมาณสักอีกหลัง ประมาณหลัง18 19เลยมั้ง
1819 ก็มาซื้ออีกหนึ่งคัน
มา ซื้อ1,600
มาซื้อเครื่อง 1,600 โอ้ขยับขึ้นไปเรื่อยๆนะ
ใบมือสองมือสอง
1,200 1,300 มา 1,600 มาใหญ่เลยนะทีเนี้ย
แล้วหมดค่ะ
แต่ยังไม่หยุด
ยังไม่หยุดก็ใช้แค่นั้นแหละมาจนมาหลังนี่ก็มาซื้อไอ้คันติงนี่ประมาณอีก5 ปีหลังนี่
อีก 5 ปีหลังนี่คือรถของคุณป้านะฮะคุณผู้ชมครับในจออยู่ตอนนี้
นะ ค่ะ จ้ะ
นี่คือติง
ติงนี่ค่ะคนซื้อ
มาแล้วฮะติงฮะ
ติงอันนี้มาเป็นรถใหม่เอเย่นมาจากสุราษฎร์นะคะมาน้องสาขา
มาจากสุราษฎร์ โอ้ ผมมีคำถามเยอะมากในหัวผมครับ
<laughs>
คุณป้าใหญ่
จ้ะ
อะไรที่ทำให้คุณป้าใหญ่หลงรักรถโฟล์คสวาเกนนะคุณป้า
มันลึกๆสมัยก่อนเนาะก็ฟังดูนี่ฟังนิยายบ้างอะไรบ้างก็โฟกกันมาก็อยู่บ้านนอกเนาะอยู่จันทบุรี
ครับ
เราก็ไม่รู้ก็ว่าโฟกเขาว่าเป็นรถ เป็นรถผู้ดีอะไรเงี้ยก็คิดว่าอยากมีโฟกก่อนนะ <laughs> คิดแค่นั้นนะคะ
คือ ถ้าพูดง่ายๆว่าเราฟังวิทยุละ
ค่ะ
ฟังนิยายถ้าเปรียบกับเดี๋ยวนี้ก็เหมือนกับซีรีส์ละเราดูฟังซีรีส์มา
ค่ะ
ก็จะมีเรื่องราวของรถแบบนี้อยู่
อ่า
เราก็เลยคิดว่าถ้ามีโอกาสเราจะซื้อมาใช้บ้าง
ใช่เพราะว่าสมัยก่อนไม่มีเลยเรื่องรถยนต์เข้าเมืองจันทร์มีแต่รถไอ้เป็นแบบรถโดยสาร รถกระบะอย่างเงี้ย
เมืองจันทร์เนี่ยเป็นเมืองที่เกี่ยวกับ ทำเหมืองซะเยอะ ต้องเดินทางแบบสมบุกสมบันใช่ไหมถนนหนทางก็ไม่ค่อยดีแต่ก็จะมีในรุ่นนั้นก็จะมีจี๊ป
สมัยก่อนทำสวนค่ะ ค่ะ จี๊ป จี๊ปค่ะ
แล้วโฟล์คสวาเกน
โฟกมีน้อยมากเลยค่ะแต่ว่าจี๊ป
รถใช้น้อยมาก
จี๊ป
จี๊ปใช้ก็ส่วนใหญ่
จี๊ปเป็นเรียชาจี๊ปเป็นใหญ่
อ่าฮะ
ค่ะ
ทำไมคุณป้าถึงเลือกโฟล์คสวาเกนถ้าตัดเรื่องความชอบเรื่องละครไปก่อน
ก็ อันอื่นไม่มีทั้งนู้นมันสมัยก่อนไม่มี
เอาตัวเลือกน้อย
มีน้อยแล้วเราได้ไม่เคยเห็นรถนะได้แต่ฟังแต่เสียงก็เรา เจอโฟกก็เราก็ซื้ออะไรเงี้ย
พอมาถึงคันนี้
ว่ามันดี
ตอนนี้คุณป้าเขาบอกว่าอย่าถามเรื่องอายุกับผู้หญิงแต่ผมต้องถามแล้วล่ะคุณป้าปีนี้อายุเท่าไหร่
ค่ะ
คุณป้าใหญ่ปีนี้อายุเท่าไหร่ครับ
77ค่ะเข้า77ปีนี้ค่ะ
77เนี่ยอายุเท่าคุณยายผม
เหรอคะ
ซึ่งคุณยายผมเนี่ยอย่าว่าแต่ขับรถเลยผูกเชือกรองเท้ายังเหนื่อยเลย ป้าใหญ่มีวิธีการจัดการกับตัวเองยังไงอะว่าให้ตัวเองแข็งแรงอยู่ตลอดเวลาแล้วก็การเดินทางขับเองอยู่ตลอดอย่างเงี้ยป้าใหญ่
ก็มันมีอะไรเพียงแต่ทำใจสบายไม่คิดอะไรอะไรมันจะเกิดก็เกิดทำใจสบายค่ะไม่เครียด
ไม่เครียด สบายสบาย
ค่ะ จ้ะ
รถคันนี้ติ๊งคันนี้ป้าได้มาเมื่อ5 ปีที่แล้วตอนนั้นซื้อมาราคาเท่าไหร่คุณป้า
ไม่ถึงแสนดี
โอ้แล้วบูรณะไปอีกนิดหน่อย
<laughs> นิดหน่อย
เท่าไหร่แล้วเบ็ดเสร็จรวมๆเป็นตัวเลขจำได้ไหม
ถึงเลขห้าแล้วมั้ง
เลข5แล้วมั้งป้าบอกเลข5แล้วมั้งเอาอย่างงี้ป้าใหญ่ถ้ามีคนเดินมาหาคุณป้าบอกป้าคันนี้ให้ผมเถอะ
<laughs> ค่ะ
ป้าเอาไปเลข8เลย
ไม่ได้ <laughs> ไม่คันนี้ไม่ขายบอกเก็บไว้เพราะว่าขอเขามา
1 ล้าน 1
ไม่ขาย
ล้าน 5
ไม่ขาย
3 ล้านป้า
<laughs> ไม่ขาย
เอา SLK ผมไป369เอาไปเลย
ไม่เอา
ป้าใหญ่ไม่ขาย
จะเอาไว้
คือความรักเนี่ยบอกคุณผู้ชมนิดนึงว่า
ไม่
มูลค่าของตัวรถเนี่ยอาจจะไม่มากมายเท่ากับความรู้สึกที่อยู่ในใจ
เพราะคุณย่าจะไปอยู่ถึงขนาดนั้นแล้วนะ
โอ้
77แล้วอย่างมากก็อีก10 กว่าปีก็ไปแล้วเอารถอยู่เอารถอยู่
โอ้น่ารักมาก วันนี้บอกอะไรกับรุ่นลูกรุ่นหลานที่มาในงานนี้หน่อยดีกว่าคุณป้า
ก็ลูกๆเขารู้ค่ะว่ารักเขารักรถคันนี้ก็ขอจากน้องสาวเขามาด้วย
ครับ
เขาไม่ให้คนอื่นเหมือนกันกันนี่เราเขาเห็นเราชอบเขาเรารักเขาให้มาก็สั่งให้ลูกเอาเก็บไว้
ครับผม
ไว้รุ่นเหลนรุ่นอะไรดู
อยู่ด้วยความรักจริงๆครับคุณผู้ชมครับวันนี้ต้องขอบคุณป้าใหญ่มากๆขอบคุณป้าใหญ่นะครับที่มาพูดคุยกับพวกเรา
ค่ะสวัสดีค่ะจ้า
เดี๋ยวเราพักกันแป๊บนึงดีกว่าช่วงหน้าผมกลับมาต่อกับที่นี่ฮะบรรยากาศน่ารักน่ารักแบบนี้พักกันสักครู่ครับป้าใหญ่ขอบคุณมากครับ
จ้า จ้า สวัสดีค่ะ